เรื่องนกยูงกับสร้อยคอวิเศษ ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยความงอดงามของต้นไม้และดอกไม้สีสันสดใส มีนกยูงหนุ่มชื่อ มายุรา ที่มีหางสวยงามแวววาวเหมือนลุ่งกินน้ำ มายุรามีความฝันที่บริสุทธิ์ว่าอยากเป็นที่รักของทุกคน ไม่ใช่แค่สัตว์ในป่าเท่านั้น แต่รวมถึงมนุษย์ด้วย วันหนึ่ง ขณะที่มันกำลังอวดหางสวยอยู่ริมแม่น้ำ มันจึงใช้ปากเขี่ยดูและพบว่าเป็นสร้อยคอหยกสีเขียวมรกตที่มีลวดลายละเอียดและอัญมณีเล็กๆ เปล่งแสงน่าหลงไหล ทันใดนั้น มันได้ยินเสียงกระซิบที่อบอุ่นจากสร้อยคอ เจ้าผู้มีจิตใจสูงส่ง หากเจ้าสวมสร้อยนี้และอธิษฐานด้วย ใจบริสุทธิ์ สิ่งที่เจ้าปรารถนาจะเป็นจริง มายุรารู้สึกตื่นเต้น มันรีบสวมสร้อยคอและอธิษฐานว่า ขอให้ข้ามีเสียงที่ไพเราะ เพื่อให้มนุษย์รักและยกย่องข้า เสียงของมายุราเปลี่ยนไปเป็นเสียงที่หวานและไพเราะจนสัตว์ ทั้งป่าและมนุษย์ต้องหยุดฟัง มายุรารู้สึกดีใจมากที่ได้รับคำชื่นชม เวลาผ่านไปมายุราเริ่มอธิษฐานขอสิ่งต่างๆ เพิ่มเติมเช่น ขอให้ขนหางสวยงามและขอเข้าใจภาษามนุษย์ สิ่งเหล่านี้เป็นจริงตามที่มันปรารถนา มายุราได้รับความรักและของขวัญมากมาย แต่ในที่สุดความสุขกลับเริ่มหายไป มายุรารู้สึกเหงา แม้จะมีผู้คนมากมายรอบตัว แต่เสียงชื่นชมกลับรู้สึกเหมือนเสียงสะท้อนที่ว่างเปล่า มันรู้ว่าเสียงเพลงและความงามที่มีไม่ใช่ของจริง สัตว์อื่นในป่าก็เริ่มห่างเหินจากมัน วันหนึ่งเด็กหญิงตาบอดชื่อ มาลีมาเยี่ยม มายุราให้การต้อนรับด้วยเสียงเพลงที่ไพเราะ แต่เธอไม่สนใจความงามของหางเลย เธอเพียงฟังเพลงด้วยความสุข เมื่อเพลงจบมาลีถามว่า ทำไมคุณถึงดูเศร้า คำถามนี้ทำให้มายุราตระหนักว่ามันสูญเสียความสุขที่แท้จริงไป มันตอบว่าข้ารู้สึกเหงา ข้ามีเสียงเพลงและความงาม แต่ข้าสูญเสียเพื่อนแท้ไป มาลีตอบอย่างอ่อนโยนว่า เสียงของคุณไพเราะอยู่แล้ว แต่จะดีกว่านี้ถ้าคุณร้องด้วยความสุขจากใจ ความงามที่แท้จริงมาจากภายใน คำพูดของมาลีทำให้มายุราสุขคิด มันมองสร้อยคอและตะหนักว่าความปรารถนาที่แท้จริงคือการเป็นที่รักของเพื่อนในป่าและการเป็นตัวของตัวเอง มายุราตัดสินใจที่จะปลดสร้อยคอออกและอธิษฐานเป็นครั้งสุดท้ายว่า ข้าขอสละความปรารถนาทั้งหมด ขอให้ข้ากลับมาเป็นนกยูงธรรมดา ที่มีชีวิตสงบในป่าแห่งนี้ เมื่ออธิษฐานจบสร้อยคอก็เปล่งแสงและหายไป ขนหางของมันกลับมาเป็นธรรมชาติ เสียงร้องของมันกลับมาเป็นเสียงห้าวที่คุ้นเคย แต่ตอนนี้มายุรารู้สึกมีความสุข มายุรากลับไปที่ป่าและขอโทษเพื่อนๆที่เคยหลงลืม พวกเขายอมรับมายุราก็รับด้วยความรัก มายุราเรียนรู้ว่า ความสุขและความรักที่แท้จริงมาจากการเป็นตัวเอง ไม่ใช่จากสิ่งวิเศษ และตั้งแต่นั้นมายุรา